พี่น้องประเพณีแข่งเรือมาแล้วครับโอ้แข่งเรือหว่านแหครับเป่า <laughs> ออกตัวมาแล้วครับดู พี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับ ลงแหจับปลาคือเก่าครับ ปล่อยเรือกันมาแล้วนะครับ ใครซื้อบัตรซื้อบัตรไอ้ลงแพลงเรือก่อนก็ออกตัวกันมาก่อนครับ คลิปนี้เราอยู่ที่บ้านเสรโบราณนะครับตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับ บัตรแพ300ฝั่ง200นะครับ วันนี้โตลมหนาวอีกแล้วพี่น้องลมหนาวด้วยลมแรงด้วย ก็รอลุ้นรอติดตามครับจะซุ่มยุ่มกันขนาดไหน ก็ค่อนข้างกว้างนิดนึงครับเดินก็นี่ครับ เป็นป่าสวนผักอะไรก็เดี๋ยว เดินเท่าที่เดินได้พี่น้องนะเอารอลุ้นรอติดตามกันครับผม เอาละครับตอนนี้นะครับลงไปเตรียมความพร้อมกันแล้ว ประมาณ 99.99% ครับ รอแค่สัญญาณนะครับทางผู้ใหญ่นะครับ หรือว่าจะต้านไม่อยู่หรือว่าจะยังไงไม่รู้พี่น้องอีก 1% นี้นะครับ <laughs> ตรงไหนจะเปิดก่อนครับ จะเอาอยู่ไหมเนาะ โอ้มีเอะมี ยังไงยังไงพี่น้องยังไงกำลังส่องหา <laughs> เอายังไงเนาะยังไงเนาะ ยังครับยัง ไปจวด ชาแรกลงไปแล้วพี่น้อง อุ้ยปลาโดดแซวซ่าเลยตรงนี้ โอ้ ชาแรกลงไปแล้วนะครับ บ้านเสรโบราณตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับ บัตรแพ300ฝั่ง200นะครับ ดูว่าเป็นบรรยากาศพี่น้อง แห่แรกดูครับปลาตัวน้อยโดดแซวซะอยู่ปลาตะเพียนโอ้โอ้ โอ้ เอา จะมีใครโดนไหมครับแถวนี้บ่อมันใหญ่บ่อมันกว้างเอาใกล้ๆแถวนี้ไปก่อนพี่น้องโอ้ยดูโดด โอ้ยตกแพไปแล้วครับดู เอา เซลสะกันอยู่พี่น้องเซลสะกันอยู่ครับ เอาเป็นยังไงครับเป็นยังไงแถวนี้ ยังมองหาอยู่พี่น้องยังมองหาอยู่ครับปลาขึ้นไหมขึ้นไหมแถวนี้เฮ้ยตะเพียนเฮ้ยตัวเล็ก ดู เอาเฮ้ยซุ่มยุ่มแล้วครับปลาดูโอ้ยตะเพียน กระสูบ ไอ้ตะเพียนใหญ่ด้วยครับ เล็กด้วยใหญ่ด้วยเอ้าหลายตัวเลย นู่นเลาะฟังนู่น ขึ้นไปครับแซวซะขาวจั๊วขาวจั๊วโอ้โหขาวจั๊ว ฟังครับขึ้นไปแล้วดูดูดูทางโน้นดู เอ้ยเต็มพี่น้องเต็ม มามามาดูที่เรือบ้างครับดูที่เรือ เรือยังไม่เข้านะครับเรือยังไม่เข้า ถ้าปลานิลก็จะหวานยากนิดนึงนะครับ อยู่ล็อกฟังล็อกฟังตอนนี้ครับยุอัญญะปลาย่ากันอยู่ครับ โอ้ปลาคอครับโอ้ เอา นี่ครับ หน้านี้มันหนาวปลาคอเลยไม่ค่อยใหญ่มันหด <laughs> โอ้ยพี่น้องดูดูครับบรรยากาศในป่ากล้วยครับปอดนักรบในป่ากล้วย เฮ้ยตัวแรกครับตัวแรก โอ้บอสพี่น้อง ดูครับมุมนี้ครับนักรบในป่ากล้วยเอ้ยโอ้ยดูตาโดนตาโดน เซลซะเซลซะเออแน่นครับ ใส่เขาจะหวานเอาปลารากกล้วยครับแถวนี้ ภาพนี้สวยจริงๆพี่น้องคนเยอะมากครับเอ้ย มันมีหญ้านะครับโซนนี้เขาเลยมาอยู่กันหนาครับรอให้ปลามันตื่นเข้าหญ้า มาไหมมาไหมแหเรก แหเรกแกหวานเอาหญ้าเลย นี่ ปลาสลิด นะครับเอาปลาสลิดมาก่อนเลยครับยังไม่เอาปลานิลใหญ่ มาทางนี้ด้วยไอ้ยา <laughs> เอา กับแกล้มกับแกล้มมาแล้วกับแกล้ม โอ้นู่นครับขาวๆอยู่ครับ แหทีมั้งครับนู่นเสื้อแดง เลยทำตามใจกองเชียร์หน่อย <laughs> กองเชียร์ เราลุ้นครับปลานิลใหญ่ยังไม่เห็นเลยพี่น้อง อ๋อพี่น้องดูครับกางเกงเขียวครับดูครับได้ปลาดุกตัวใหญ่ดู ปลาดุกเลยพี่น้องดุกนาแล้วครับตัวใหญ่ตัวอ้วนเลยครับดู โอ้เอา คนเยอะมากครับคนเยอะมาก อ้าวพี่น้องในป่ากล้วยนั้นไม่รู้เขาเฮ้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 อะไรไม่รู้หรอกครับ อยู่ในช่วงป่าตรงนั้นแหละครับ คนเยอะมากครับดูในป่ากล้วยตรงนี้ ครับมีคนทำไอ้นั่นครอบเงาะไว้อยู่ครับ ในป่าเข้า โอ้หวานครอบกันแล้วด้วย <laughs> คนเยอะเกินพี่น้อง หวานครอบกันเฮ้ยอย่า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  ลุดเหรอ ลุดบ่ ปลาใหญ่ลุด โอ้โหพี่น้องโอ้โอ้ ปลาเล็กครับเต็มแหขาวจั๊วอยู่นะ ตะเพียนครับดู ยาวตรงนี้ครับมีทั้งหลายตัวดิ เพียนครับตะเพียนปลาตองด้วยครับดู นู่นครับเจ้านู้นอุ้มปลาอะไรขึ้นไม่รู้ครับตัวใหญ่ ดู ปลาอะไรครับมองไม่ชัดครับเสื้อเขียวๆอุ้มขึ้นเมื่อกี้ พี่น้องดูเจ้านู้นครับเสื้อสีฟ้าๆเนาะโอ้ขาวจั่วเต็มเพลาไอ้เนี้ยอยู่ดู นู่นครับ โอ้โหตะเพียนตะเพียน เพียนพี่น้อง ตอนนี้เห็นเขาเก็บแต่แหทีนะครับเก็บพวกปลาขาวปลาตะเพียน มีมากกว่าหนึ่งไหมมีมากกว่าหนึ่งไหมบึ๊บบึ๊บบึ๊บ ตัวเดียวครับ นี่ครับ ตะเพียนครับตะเพียน เขาขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับคนละตัวสองตัวบ้างสลับกันบ้างครับไม่เข้าบ้าง ปนปนปีกันไปครับ พี่น้องปลาสูปลาสู ไอ้ยะ หลายตัวแล้วเด้ตรงนี้นี่ พี่น้องปลาสู ยะฮะฮะฮะโอ้ยปลาสูบไอ้ยา ตะเพียนสองสูบหนึ่ง โน่โน่พี่น้องตะเพียนเข้าอีกแล้วครับ อ้าวนี่ กี่ตัวตะเพียนสามตัวแล้วมั้งพี่น้อง โอ้ตะเพียนเยอะครับ เมื่อกี้กระสูบอันนี้ตะเพียนพี่น้องย่ามาทุกรอบครับ โอ้นู่นครับตะเพียนสามตัวไปเลยยะ ตะเพียนเยอะแท้พี่น้อง ปลาอะไรเห็นแวบๆครับปลา โอ้ยตะเพียนสองตัว นี่ฮะ ปลานิลใหญ่มาแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วนั่น ปลานิลเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้เวลาปลานิลต้ม พี่น้องนู่นครับปลานิลใหญ่ครับ โอ้แต่เดิมครับแต่เดิม ได้ปลานิลใหญ่พี่น้อง เห็นเขาบอกว่าโซนน้ำตื้นครับปลานิล ได้ปลานิลใหญ่กันเยอะครับ นู่นครับปลานิลใหญ่ครับ นู่นครับว่าโซนน้ำตื้นฝั่งนู้นครับได้ปลานิลใหญ่ เดี๋ยวเดินไปดูกันพี่น้อง โซนนี้ไม่มานะครับปลานิลใหญ่ แต่โซนนี้คนจะแน่นกว่าทางนู้นอีกครับเพราะฝั่งนี้น้ำจะลึกกว่าครับโซนนี้ สะดักทางว่าปลานิลจะ ตื่นมาทางนี้ไม่มาพี่น้อง พี่น้องเดินมาดูฝั่งนี้ครับโอ้ฝั่งนี้คนก็เยอะเหมือนกันครับ ฝั่งนี้ฝั่งน้ำตื้นครับ มองไกลๆเหมือนไม่เยอะแต่คนก็แน่นเหมือนกันพี่น้อง รอดูครับปลาใหญ่ขึ้นไหมแต่ว่ามีคนได้ปลานิลใหญ่ๆโซนนี้ครับ
อยู่ในนั้นก็มีเหรอ
พี่น้องปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ ตัวเดียวนี่
ใช่ค่ะตัวเดียว
<laughs> นี่ครับปลานิลใหญ่ตัวเดียว ดูครับโอ้ยดูครับตอนนี้ก็ได้ปลานิลใหญ่ดู โอ้น่าจะหลายตัวอยู่มั้งดู เราฟังน้ำตื้นเขาได้ปลานิลใหญ่พี่น้อง พี่น้องฝั่งนี้น้ำตื้นครับฝั่งนี้น้ำตื้นครับเดินหวานดูครับ น้ำประมาณเอว แล้วก็โซนฝั่งก็หัวเข่าครับ เข่าเอว ปลานิลใหญ่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ มีคนได้ครับแต่ว่าน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่พี่น้อง แต่ว่าเป็นปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียน โอ้โห กอดมาแล้วกอดมาแล้วกอดมาแล้วโอ้ เอา ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ โอ้ ควันกระชัง นี่ <laughs> สลิดกับปลาช่อน เป็นปลาขวัญถุงครับ ได้ปลาอะไรครับขาวๆครับ ตะเพียนไหมกระสูบ โอ้ตะเพียนครับ ตะเพียนก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่พี่น้อง ก็ได้แซมๆได้เรื่อยๆส่วนมากเห็นแต่ตะเพียนครับ ปลานิลก็เห็นไม่เยอะนะครับ นู่นครับจะลงไปไล่ครับเอาปลานิลขึ้นมาแล้ว สองตัวเลยครับ จะลงไปไล่อยู่ครับ ปลานิลนะครับอันนี้ ครับปลานิลครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ น่าจะตัว 7-8 ขีดอยู่ครับตัวนี้ เรียบร้อยครับ นู่นครับตอนนู้นเอาปลานิลขึ้นมาแล้วครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ ดูครับน้ำไม่ลึกนะครับน้ำแค่นี้เองพี่น้อง ว่าในกระชังแกพอได้อยู่นะพอได้ต้มอยู่ เดินไปแล้วครับเดินไปแล้วครับ สายเดินครับสายเดิน เอาตะเพียนครับขึ้นมาอีก2หรือ3แล้วครับ จะได้เรื่อยครับ ได้เรื่อยครับ โน่นครับ กอดปลาอะไรขึ้นไปแล้วครับ น่าจะเป็นปลานิลใหญ่หรือเปล่าครับ น่าจะเป็นปลานิลใหญ่นะครับ โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ โอ้ ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวเดินไปดูว่าปลาอะไรครับ เอา พี่น้อง ปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่ โอ้ ขอถ่ายรูปก่อน <laughs> ปลา พี่น้อง เอ้ย ปลานิลใหญ่ โอ้ ทางนู้นไม่ได้ปลานิลเลย
ได้ตัวแรกนี่แหละ
เออ นี่ครับ อ่ะ พี่น้อง นะ พี่น้อง ไล่หมอบไล่กันอยู่ครับ ตามล่าหาปลาอยู่ครับ ปลานิลไซส์ใหญ่ไม่หนาครับ ปลาบาง ปลาตะเพียนก็พอได้กันบ้างอยู่ครับ คนละเล็กคนละน้อยพี่น้องนะครับ บางท่านก็ทยอยขึ้นกันแล้วนะครับ อากาศเย็นอากาศหนาวด้วย บางท่านก็นะครับ กินสนุกสนานไปด้วยครับ หว่านไปด้วยครับ เป็นวันหยุดวันพักผ่อนครับ วันอาทิตย์นะครับ แต่ว่าปลามันไม่หนาพี่น้อง คนเยอะด้วยครับ คนเยอะด้วย คนเยอะมากครับวันนี้ ก็เอามาฝากกันแค่นี้แหละพี่น้องนะครับ เดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่ครับ บ่อนี้ปลาไม่ค่อยเยอะนะครับผม สวัสดีครับ